สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Tk อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะเป็น empty video นะคะ สิ่งใดที่ใช้หมดแล้วมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็จะซื้อต่อหรือไม่นะคะ มีเยอะแยะพอสมควร ปีนี้ตั้งใจว่าจะทำให้ได้อย่างน้อยเนี่ย3เดือนครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นปีหนึ่งเราก็จะได้เจอ 4 ครั้งนะคะ แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 แล้ว แล้วก็ถ้าหากว่ายังไม่เคยดูเลยเนี่ย เดี๋ยว Tk จะลงลิงก์เอาไว้ให้ครั้งที่ 1 2 3 นะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มเลยวันนี้ของเยอะพอสมควรจะได้ทิ้งจริงจังสักทีนะคะ สิ่งแรกเป็น Sephora Rose Mask นะคะ เป็นมาสก์หน้าที่เป็นแผ่นๆมาแบบนี้นะ อันนี้ใช้แล้วบอกตามตรงเลยว่าไม่รู้สึกว่าดีหรือได้ความรู้สึกที่ดีไม่เทียบเท่ากับของที่มาจากเกาหลีหรือว่า ไต้หวันนะคะ อันนี้เฉยๆมากเลยนะ แล้วก็แผ่นใหญ่มากอะ่ะ เนี่ยแผ่นใหญ่จนเกินไปขอประทานอภัย หน้าหนังหน้าใครมันจะกว้างขวางได้ขนาดนี้นะ Tk อะปะลงไปอย่างนี้ใช่ไหมมันเกินอะมันเกินมาตรงเนี้ยไรผมอะไรเงี้ยรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบนะคะ อันนี้คือหดลงมาแล้วนะ แผ่นจริงใหญ่กว่านี้นะคะ ตอนมันชุ่มมานะ สรุปว่าก็คืออันนี้เฉยๆนะ ถ้าหากว่าอยากจะใช้ชีตมาสอะไรที่ราคาไม่ได้แพงอะไรมากมายนะคะ My Beauty Diary นะ ดีนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าอยู่ที่อเมริกาหรือว่าเกาหลีอะไรญี่ปุ่นอะไรพวกนี้หาซื้อยี่ห้อนี้ได้นะ อันนี้แบบเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังหน้าได้ดีมากนะคะ มันมียี่ห้อชื่อว่าเนี่ย Mediheal นะคะ ถ้าอยู่ที่อเมริกา Hot Look เขาจะมาเซลล์ประจำนะคะ 10 กล่องนึงเนี่ยมี 10 ห่อแล้วก็กล่องละ 18 เหรียญแพงกว่านี้อย่าไปซื้อนะคะ ถัดมาก็อาผมละกันแชมพูนะ อันนี้เป็นของ Clairol นะคะ Tk เนี่ยเคยแพ้แชมพูของยี่ห้อ Clairol นะ คือใช้แล้วก็คันหนังศีรษะนะคะ ไอตัวรุ่นที่เป็น Herbal Essential อะไรประมาณนี้ อันนั้นน่ะเคยใช้แล้วชอบอยู่มาก แล้วก็ใช้ต่อไม่ได้เนื่องจาก เกิดอะไรขึ้นกับหนังศีรษะไม่ทราบนะคะ ก็เลยเอาอันนี้เขาออกมาใหม่นะ ดูเหมือนเป็นพรีเมียมเกรดพรีเมียมขึ้นมานะคะ แล้วก็มีราคาแพงกว่าลายปกติถึงเท่าตัวนะ ขายที่ Target นะคะ แต่ว่าพอเอามาใช้แล้วก็รู้สึกว่า ก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะ อาจจะเป็นเพราะว่า Tk แพ้สารเคมีต่างๆนะคะ ที่มันอยู่ในแชมพูของยี่ห้อนี้นะ ก็เลยเป็นสิ่งที่ใช้หมดแล้วไม่ซื้อต่อนะคะ นะ แล้วก็ถ้าจะถามว่า แชมพูอะไรที่ Tk ใช้อยู่ตอนนี้ Tk ใช้ของ Aveda อยู่เพราะว่ามีปัญหาเรื่องผมเส้นผมหลุดร่วงนะคะ ก็ ตัวนั้นใช้แล้ว ก็ให้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะ คาดว่าจะเป็นสิ่งที่ต้องซื้อใช้ต่อไปเรื่อยๆ แต่ว่าสำหรับ Clairol อันนี้ จบราคาจากกัน ต่อกันที่เซรั่มอันนี้นะคะ Pants Prescription Anti-Aging Serum รุ่นนี้เป็นซีรั่มที่ Tk ใช้แล้วชอบมากที่สุดตั้งแต่ History ของการใช้ซีรั่มมาตัวนี้ซื้อตุนแล้ว 3 ขวดแล้วก็หมดไป 3 ขวดแล้วนะคะ ตั้งแต่เริ่มใช้มาชอบมากๆ แล้วก็ถ้าจะให้เปรียบเทียบกันกับเซรั่มตัวหนึ่งที่มีราคาคิดว่าสูสีกันนะคะ อันนี้เป็นของคลินิก นะตัวนี้เมื่อใช้เปรียบเทียบกันแล้ว Tk ชอบผิวสัมผัสแล้วก็สิ่งที่ได้รับจากของ Origin ตัวนี้มากกว่า นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ Continue ใช้ต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ของ Clinique Smart Serum ตัวนี้ไม่ซื้อใช้ต่อนะคะ นะแล้วก็ 2 ตัวนั้นมีข้อแตกต่างกันยังไง คือรู้สึกว่า Origin เนี่ยใช้แล้วเห็นผลมากกว่า 1 แล้วก็เรื่องของกลิ่นอะไรประมาณนี้มันใช้แล้วรู้สึกว่ามันสบายต่อ ผิวหน้าเรามากกว่านะคะ ในขณะที่ของคลินิกเนี่ยเขาจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อในเรื่องว่ามันไม่มีส่วนผสมของน้ำหอม หรือว่าแอลกอฮอล์นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีกลิ่นที่แบบ ใช้แล้วไม่พึงประสงค์เล็กน้อยนะคะ กับอีกตัวหนึ่งที่ใช้ดีนะคะของคลินิกอันนี้เป็น Moisture Surge นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ Tk จะสามารถซื้อใช้ต่อไปได้เรื่อยๆ แต่ว่าตอนนี้หยุดใช้ก่อนเพราะว่ามีสิ่งที่จะต้องใช้ให้หมดณตอนนี้นะคะ แต่ถามว่าตัวนี้เนี่ยเป็น Moisturizer ที่ได้อยู่ใน Year End Favorite ของ Tk ปี 2014 ด้วยนะ เพราะว่ามันใช้แล้วมันจะซึมเข้าหนังหน้าไปได้เลย แล้วก็ก่อนแต่งหน้าเนี่ยใช้สิ่งนี้มันไม่ต้องมานั่งรอว่าเมื่อไหร่มันจะซึมเข้าผิวเมื่อไหร่มันจะแห้งนะคะ ตัวนี้ใช้ดี นะ ถัดมาเป็นอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็น Crème de la Mer นะคะ Tk ใช้ประมาณปีละ 1 กระปุกนะคะ ก็หมดแล้วอะหมดเกลี้ยงอะนะคะ ลักษณะของเนื้อครีมเขาก็จะเป็นครีมขาวๆธรรมดานะ แต่ว่า ใช้มาเกือบ10 ปีได้มั้งยี่ห้อนี้นะคะ หมายถึงตัวรุ่นนี้นะ ตอนนี้เนี่ยบอกได้ว่า รู้สึกว่าสกินแคร์หนังหน้าของตัวเองเนี่ยมาถูกกับสิ่งที่ เป็นสกินแคร์ของทางฝั่งเกาหลีซะมากกว่านะคะ ก็เลยทำให้หยุดใช้แล้วก็ยังไม่มี plan ว่าจะซื้อใช้ต่อนะคะ ก็ bye bye La Mer นะคะ ถัดมาเป็น Origins มี Origins อีก 2 ตัวนะคะ อันนี้เป็น High Potency Night Amine นะคะ ก็เป็นครีมที่ใช้ตอนกลางคืนนะ เนื้อเขาก็จะเป็นขาวๆนะคะ เป็นเนื้อครีมที่ไม่ได้หนักมาก แต่ว่าก็ไม่ได้ซึมรวดเร็วนะคะ ใช้ตอนกลางคืนช่วงหน้าหนาวอะไรประมาณนี้ ถือว่าเป็นตัวที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวที่ดีนะคะ แล้วก็ เนื่องจากสภาพอากาศที่ Tk อยู่นะตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้หนาวอะไรมากก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่หนักเกินไปที่จะใช้ในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นยังไม่ซื้อต่อนะคะ แต่ว่า ถามว่าตอนช่วงที่อากาศหนาวหน้าแห้งมากตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะ ก็จบไปแถมยังมีกลิ่นหอมๆแบบ หอมแบบส้มๆอ่ะ ใช้แล้วก็สบายหนังหน้าดีนะคะสำหรับสาวผิวแห้งอันนี้ Tk แนะนำ ส่วน Eye Cream นะคะ อันนี้ก็เป็นของ Origins อีกเช่นเดียวกัน นะตัวนี้เป็นตัวรุ่นจินซิงนะคะ อันนี้เนี่ยส่วนตัวแล้วมาใช้ใต้ตานะคะ รู้สึกว่า texture เขาหนาจนเกินไป แล้วยิ่งถ้าหากว่าใช้ตอนเช้าแล้วจะต้องมาลงคอนซีลเลอร์ลง foundation นะ จะทำให้ไอ้อะไรเหล่านั้นเนี่ยมันไปจับตัวกันเป็นก้อนใต้ตาไม่ work นะคะสำหรับใช้ก่อนแต่งหน้า แต่ว่าถ้าหากว่าใช้ตอนกลางคืนเนี่ยก็โอเค แต่ว่าไม่ได้เห็นผลว่าเขาช่วยในเรื่องสิ่งใดนะทำให้ไม่ซื้อต่อแล้วก็ณจุดนี้เนี่ย Tk ไม่มี eye cream ใดๆนะคะ ถ้าหากว่าอยากจะไปลงทุนกับ eye cream นะ Tk แนะนำนะคะ แล้วก็นี่เป็นสิ่งที่ Tk พยายามจะทำอยู่ คือทำสิ่งนี้ให้ได้ก่อนที่จะไปซื้อ eye cream ก็คือดื่มน้ำให้มากๆ แล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ นอนให้ได้ก่อน3ทุ่ม4ทุ่มอะไรประมาณนี้ แล้วก็ดื่มน้ำให้มากๆ ลองดูซิว่าถ้าลองทำ step เหล่านั้นแล้ว 1 เดือนผ่านไป ใต้ตาจะดีขึ้นหรือเปล่านะคะสกินแคร์ยังไม่หมดนะคะ มาต่อกันที่ของ Fresh นะคะ ตัวนี้เป็น Black Tea Age Delay Eye Concentrate นะคะ ก็เป็น Eye Cream นั่นเอง นะ ตัวนี้เนี่ยใช้แล้วก็อะไรประมาณเดียวกันกับตัวของ Origins นะคะ คือใช้แล้วไม่ได้เห็นผลใดๆ ก็ไม่ซื้อใช้ต่อนะคะ ถัดมาเป็น Nutrition Estee Lauder นะคะ เป็น Vita Mineral Moisturizer Cream นะ ก็เป็นได้ขนาดทดลองมาเป็นกระปุกแดงๆแบบนี้นะคะ Tk ว่าถ้าเป็น Moisturizer นะ ยังยืนยันคำเดิมนะคะว่ายังแนะนำตัว Clinique Moisture Surge ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็ใช้แล้วจำอะไรไม่ได้เลยอะนะ ไม่รู้สึกว่าประทับใจหรือว่า นะจำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่ซื้อต่อแล้วก็ คิดว่าไม่แนะนำด้วยนะคะ ถัดมาเป็นเซรั่มของลังโคมนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ Tk จะมีขวดกระปุกกระปิกอะไรแบบนี้เยอะมากเลยนะ คะ ก็เป็นแบบนี้นะเซรั่มตัวนี้ก็ใช้แล้วไม่ได้รู้สึกประทับใจใดๆ เนื้อบางมาก ซึมเร็ว แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าแบบว้าวอะไม่ได้รู้สึกว่าตื่นเช้ามาแล้วแบบเห็นความเปลี่ยนแปลงใดๆบนผิวหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเซรั่มที่ยังเป็นหนึ่งในดวงใจของ Tk แล้วก็เป็นสิ่งที่นี่คือเกิดขึ้นทั้งคู่เลยนะ ผัวเมียเลยนะคะ ก็คือเลิกใช้ละแมแล้วก็มาใช้เซรั่มตัวนี้ของ Origins นะคะ น่าจะราคาถูกกว่าของลังโคมด้วยนะ นะถัดมาเป็น oil นะคะ มี 2 อัน อันนี้เป็น facial oil นะ ตัวหนึ่งเป็นของ Bobbi Brown นะคะ แล้วก็ตัวหนึ่งเป็นของ Tarte ของ Tarte นี่คงไม่ต้องพูดถึงเนาะ เพราะว่าอยู่ใน Year End Favorite ด้วย แล้วก็ใช้แล้วเห็นผลจริงนะคะ ต้องระวังไว้นิดนึงนะว่า Tk เคยอ่านรีวิว ก่อนที่ Tk จะทดลองใช้เนี่ย ก็ได้อ่านรีวิวนะคะ มีคนใช้แล้วก็แพ้ก็มีนะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ไปทดลองก่อนนะคะ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงสิ่งนี้เนี่ย เนื่องจากว่า เขาเป็นน้ำมันธรรมชาติ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีกลิ่นเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าไม่แรงเท่ากับของแบรนด์อื่นๆนะ ถือว่าเป็นกลิ่นที่ Tk พอรับได้นะคะ ของ Tarte ใช้แล้วดีมากเขาเป็น cold press อะ เป็นการสกัดเย็นนะคะ เพราะฉะนั้นสารอะไรต่างๆ คุณค่าที่มันอยู่ในไอตัวมาราคูจาเนี่ย ก็คือ passion fruit นะ มันจะไม่สูญเสียไปไหนอะนะ ก็ถือว่าได้รับสารต่างๆที่เป็นสารที่ดีต่อหนังหน้าอยู่ในนั้นครบถ้วนนะคะ ใช้น้อยแต่ว่าเห็นผลชัดเจนนะ ในส่วนของ oil ของ Bobbi Brown อันนี้ก็ ถือว่า ได้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะ แต่ว่าเป็นสิ่งที่มีกลิ่นแรงมาก เป็นน้ำมันที่มีการตกแต่งกลิ่นให้เหมือนกับผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับผู้ชายนะ ก็เลยเป็นสิ่งที่ ถือว่าเป็น drawback สำหรับ Tk นะคะ แต่ถามว่าให้ผลที่ดีไหมตื่นมาก็รู้สึกว่าหนังหน้าชุ่มชื้นดีนะคะ แต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วชอบเทใจให้กับ Tarte มากกว่านะคะ ถัดมาเป็นสบู่ล้างหน้านะคะ อันนี้เป็นของ Soap and Glory รุ่น Vitamin C Facial Wash นะคะ เป็น 3 in 1 Daily Detox นะ ในนี้เนี่ยนะ ถ้าจะพอเห็น Tk เลิกใช้แล้วนะคะ เพราะว่า ตอนที่ใช้ในขณะที่หน้าปกติเนี่ย ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้หวือหวา ไม่ได้มีข้อติอะไรนะคะ แต่ว่าพอมาใช้ตอนที่หน้ามีสิวอะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นสิวที่เกิดจากการ แพ้ดินสอเขียนคิ้วนะ ยังหาไม่ได้ว่าเป็นตัวไหนนะคะ มีสิวขึ้นมา 2 เม็ดด้วยกัน แล้วก็พอมาใช้ตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าแสบนะคะ มันไปแสบตรงบริเวณตรงเนี้ยนะ ก็น่าจะเกิดจากวิตามินซีที่มันอยู่ในนี้นะคะ ก็เลยทำให้เลิกใช้ แล้วก็ตอนที่ระหว่างใช้ก็บอกตามตรงว่ามันไม่ได้มีความพิเศษใดๆนะคะ นั่นคือสาเหตุที่ทำให้ไม่ซื้อต่อ นะ ตัวนี้ก็ใช้แล้วก็จะมีความเย็นๆบนผิวหน้านิดนึงนะคะ แล้วก็ อีกอันนึงเป็น hand cream ของ Estee Lauder นะคะ จะเป็นรุ่นที่เป็น กุหลาบกุหลาบอะไรประมาณนี้ ตัวนี้ใช้แล้วไม่ได้เห็นว่าจะช่วย moist เท่าไหร่หรือว่า อยู่ติดทนนานไหมอะไรประมาณนี้ไม่มีอะไรประทับใจเลยสำหรับสิ่งนี้นะคะ ตัวถัดมานะคะ ตัวนี้เป็นของ Glam Glow นะ ตัวนี้ชอบมากนะคะ ชื่อว่า Glam Glow Mud to Foam นะ Daily Exfoliating Cleanser นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นมาสหน้าที่ เหมือนกับว่าเรา พอกหน้าไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วพอมันแห้งปุ๊บเนี่ยทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็มาขัดเอาน้ำเนี่ยพรมบนมือนิดนึงพรมบนหน้าแล้วก็มาขัดขัดออก โอ้โห พอเสร็จจากขั้นตอนนั้นแล้วนั้นหนังหน้านี่แบบว่า ไม่เหมือนอะไรกับที่เคยใช้มาก่อนเลยนะคะ น่าจะนุ่มมี texture ที่ดีขึ้น แล้วก็รู้สึกผิวหน้าสะอาดมากนะ ตัวนี้เป็นสิ่งที่ Tk ใช้เราชอบมาก แล้วก็จะเป็นสิ่งที่ Tk ซื้อไซส์เต็มมาใช้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีราคาแพงมากก็จริง แต่ยังไม่เคยเจอสิ่งใดที่หลังใช้เสร็จแล้วได้ความรู้สึกอะไรเช่นนี้นะ ชอบมากประทับใจมากนะคะ ตัวนี้ เด็ดมากของ Glam Glow เนี่ย ตัวที่ Tk ชอบนะคะ ก็จะเป็นตัวสีฟ้าแล้วก็สีดำอันนี้นะ ถัดมามาถึงเข้าถึงเครื่องสำอาง เครื่องสำอางมีไม่เยอะอะเครื่องสำอางใช้ไม่ค่อยหมดนะคะ มาถึงสิ่งแรกก่อนเลย อันนี้นะคะเป็นขนาดไซส์ทดลองที่ได้มาเป็นของ Kat Von D นะคะ อันชิ้นแรกเนี่ยเป็น Primer แล้วก็ชิ้นที่ 2 เป็น Foundation นะคะ ทั้งสองตัวนี้ใช้แล้วจะบอกว่า ตัว Primer เนี่ยเป็น Primer เนื้อที่แบบว่า เป็นแบบ เขาเรียกว่าไงดีอะมันเป็นเหมือนกึ่งกึ่ง moisturizer นะคะ มันไม่มีความเป็นซิลิโคนอยู่ในนั้นนะ สิ่งหนึ่งที่จะได้จากสิ่งนี้เนี่ยก็คือในเรื่องของการติดจะเห็นผลในเรื่องของการติดทนนานของ เครื่องสำอางนะ มากกว่าการที่จะไปช่วยปกปิดพวกรูขุมขนอะไรพวกนี้นะคะ ส่วน Foundation เนี่ย ที่เลือกทดลองใช้สิ่งนี้เนี่ย เพราะว่าอยากเห็นผลในเรื่องของการติดทนนานนะคะ พอใช้แล้วไม่ได้รู้สึกว่าเขาติดทนนานจนเรารู้สึกว่าว้าว หรือว่าทำให้เราแบบรู้สึกว่าแบบตื่นเต้นนะที่เห็นผลลัพธ์นะคะ เพราะฉะนั้นบอกตามตรงว่าตอนนี้สำหรับ Tk รู้สึกเฉยๆมากกับทั้ง Primer และ Foundation นะคะ ไม่ซื้อต่อนะคะ หลังจากที่ได้ทดลองแล้ว ถัดมาเป็น Mascara 3 อันนะคะ Rollac Pro อันนี้ทำให้ได้ขนตาที่ทั้งยาวทั้งงอนทั้ง เต็มทั้งช่วยทั้ง volume แล้วก็เรื่องของความยาวนะคะ แต่ว่าข้อเสียของสิ่งนี้เนี่ย หัวแปรงใหญ่มาก นะดูหัวแปรงสิ บรึงมาทึ่มมาก นะคะ แต่ถามว่าใช้แล้วชอบไหมชอบ แต่พูดอยู่เสมอว่า Tk ไม่ใช่คนลงทุนกับแมสคาร่าที่มีราคาแพงนะคะ คือถ้าได้ free sample มาก็ใช้ใช้ให้มันหมดหมดไป แต่ว่าไม่ถึงขั้นว่าจะไปจะเป็นเงินกับแมสคาร่า20-30 เหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จะไม่ซื้อใช้ต่อแม้ว่าจะใช้ดีก็ตามนะ ถัดมาเป็นแมสคาร่าอีกอันนึงเป็นของ Urban Decay นะคะ อันนี้ชื่อรุ่นว่า Perversion ตัวนี้ก็เห็นผลชัดเจนทั้งเรื่องของความยาวแล้วก็ volume นะคะ ปัดง่ายแล้วก็ขนตาเด้งแบบ นะ แล้วก็เป็นแปรงที่มีขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ปัดค่อนข้างง่าย นะ อันนี้ก็เหมือนกับ Lorac เมื่อกี้คือไม่ซื้อใช้นะคะ ส่วนอีกอันนึงเป็นของ Tarte อันนี้ได้มานานแล้ว แต่ว่า รู้สึกว่าใช้แล้วไม่ได้ประทับใจใดๆในทั้งสองเรื่องเลย ทั้งความยาว ทั้งความหนา นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ เฉยๆและจบไปนะคะ อีกอันนึงเป็น MAC Fix Plus นะ อันนี้นี่ อยากจะเขกหัวตัวเองว่าทำไมฉันลืมเอาสิ่งนี้ไปไว้ใน Year End Favorite นะคะ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ใช้แบบทุกวันอะใช้ดีมาก แต่งหน้าเสร็จแล้วก็เอาอันนี้สเปรย์เข้าไปนะคะ มันจะไปช่วยทำให้ finish ของหน้าเนี่ยมันได้ความเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรกับแป้งแล้วก็ foundation บนใบหน้าแล้วนะ แต่ว่าเหมือนเป็นตัวที่ไปผสานสองสิ่งนั้นให้มันดูกลมกลืนดู ไปกับผิวเรามากยิ่งขึ้นนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆฉีดแล้วรู้สึกว่าสดชื่นนะ ตัวนี้ชอบมากนะคะ แล้วก็ใช้หมดแล้ว แต่ว่าขวดเนี่ยคงจะไม่ทิ้ง เพราะว่าจะเก็บไว้เวลาเดินทางนะคะ ก็ เอ้า เอาออกมาเติมไม่ได้เหรอเนี่ย โอ้แม่เจ้า เติมไม่ได้ก็คงต้องทิ้งไปละ ถ้าอย่างนั้นนะแต่ว่า นะ ใช้ดีแล้วก็ได้ซื้อไซส์เต็มไปแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นขวดทิ้งไปในเมื่อ reuse ไม่ได้ก็อ่ะ ถัดมาเป็นสบู่เชื่อไหมว่า อันนี้แบกกลับมาจากเมืองไทยนี่เป็นเรื่องตลกมากเลยนะ คนอยู่เมืองนอกอยากใช้ของที่เมืองไทย คนอยู่เมืองไทยอยากใช้ของจากเมืองนอกนะ Tk ไปหอบหิ้วสบู่โชกุบุสึมานะคะ เพราะจำได้ว่าตอนเด็กๆใช้แล้วชอบ นะ ก็ไปขุดเอาสีเขียวมาสีชมพูสีส้ม บอกได้เลยว่าทั้ง3สูตร Tk ใช้ได้นะคะ เป็นสบู่ที่ชื่นชอบมาก อ่อนโยนแล้วก็ล้างออกง่าย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ากลับเมืองไทยสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ Tk ต้องไปซื้อตุนมาจากเมืองไทยนะคะ ถัดมาเป็นกันแดดบ้าง อันนี้เป็นยี่ห้อของ Walgreens นะคะ ใช้แล้วใช้ไม่หมดนะ เพราะว่าใช้ต่อไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าเหนียวเหนอะหนะมากแบบหนึบหนับเลยอะไม่ใช่แค่เหนอะหนะธรรมดา มันหนึบหนับเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ไม่ใช้ต่อถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าเชียร์ก็ตามนะคะ ถัดมาโอ้ยจะหมดไหมเนี่ยวันเนี้ย สิ่งถัดมานะคะเป็นน้ำหอมที่ Tk ได้ขนาดทดลองมาใช้อันนี้เป็นของ Hermes นะคะมีรุ่นชื่อว่าเดี๋ยวก่อนเป็นภาษาฝรั่งเศส Le Jardin de Monsieur Lee นะคะหน้าตาเป็นแบบนี้ขวดจริงเป็นยังไงไม่รู้นะแต่ว่า อันนี้นะคะเป็นกลิ่นที่เป็นผู้หญิงวัยประมาณ Tk นี่แหละใช้กำลังดีแล้วก็เป็นกลิ่นที่เหมาะกับช่วงของกลางวันนะคะมีความสดชื่น ไม่ฉุนจนเกินไป มีความเป็น floral นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าใช้แล้วแบบสดชื่นดีนะคะแต่ว่าถึงขั้นว่าจะต้องไปซื้อขวดเต็มไหมยังไม่แน่ใจนะแต่เอาเป็นว่าใช้แล้วชอบนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าอยู่ในวัยอะไรใกล้เคียงกับประมาณ Tk นะลองไปดมดูก็ได้ว่าจะเป็นอันน่ะอาจจะเป็น กลิ่นหนึ่งที่อยู่ชอบก็ได้นะคะอันนี้สำหรับ Tk ตอนนี้ยังไม่แน่ใจแต่ถามว่าชอบไหมก็ชอบนะคะ ถัดมามาถึงสำลีนะคะอันนึงเป็นของ Ulta ที่เป็นแบบกลมๆธรรมดานะอันนี้ซื้อแบบใช้ทิ้งใช้ขว้างนะคะราคาถูกแล้วก็สำลีอะไรแบบนี้ Tk เอาไว้ใช้ล้างเล็บนะคะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้แบบวิลิสมาลาอะไรมากมายอะไรก็ได้ที่สามารถล้างเล็บได้ Tk ก็เอาอันนั้นนะคะแล้วก็อีกอันนึงอันนี้สิเป็นสิ่งที่จะต้องซื้อตุนนะคะแล้วก็จะใช้ต่อไปเรื่อยๆนั่นก็คือสำลีของ The Body Shop นะคะ หลอดหนึ่งอันนี้มันจะมาประมาณ100แผ่นในราคา3เหรียญนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าอยู่ที่อเมริกานะเขามีโปรตลอดนะคะซื้อ3แถม3เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่ Tk อยากแนะนำว่าถ้าหากว่าไม่จำเป็นอย่าซื้อราคาเต็มเลยนะคะเพราะว่าเขามีโปรโมชั่นบ่อยมากถึงเวลาอะไรแบบนั้นเราค่อยไปซื้อตุนซื้อเก็บนะคะอันนี้ก็ซื้อ3แถม3ก็ตก จ่ายจริงๆก็คือซองเนี้ย1เหรียญ50เซนต์คือแบบถูกมากถูกยิ่งกว่าของ drugstore อีกนะคะ ถัดมาเป็นสิ่งที่ทำผมบ้างนี่อันนี้เป็นของ John Frieda นะคะที่เมืองไทยไม่น่าจะมีนะแต่ว่าลองใช้ดูเพราะว่าใช้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผมของเขาหลายตัวแล้วชื่นชอบนะคะก็เป็นสิ่งที่ทำง่ายมากง่ายมากกว่าเดิมที่เคยใช้เมื่อยาวนานมากมาแล้วนะคะลักษณะเขาจะมาเป็นโอ้ตายละกลางมากเขาจะมาเป็นแบบนี้นะคะก็คือเราผสมตัวสีเข้าไปในนี้ นะเข้าไปในขวดนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็เขย่าเขย่าเสร็จแล้วเราก็บีบมันก็จะออกมาเป็นโฟมๆออกมานะมันก็จะรู้สึกว่ามันเข้าสู่เส้นผมของเราได้ง่ายกว่าที่มันเป็นเนื้อครีมครีมน้ำๆนะคะรู้สึกว่าเขากระจายตัวได้ทั่วถึงแล้วก็สม่ำเสมอมากกว่านะแต่ว่ารู้สึกว่าใช้แล้วเนี่ยมันไม่สามารถฆ่าผมสีดำๆของ Tk ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครั้งหน้า Tk จะทดลองยี่ห้อนี้อีกแต่ว่าจะทิ้งเอาไว้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะคะ เอาแค่ ใช้ครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่าประทับใจที่เขาใช้ง่ายนะ ก็อันนี้จะเป็นสิ่งที่ Tk ซื้อใช้อีกนะคะ ส่วนมาถึงสบู่กันบ้าง สบู่ที่ใช้ในการล้าง Beauty Blender นะคะ เคยพูดเอาไว้ว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็น favorite ของ Tk นะคะ แต่ว่า เป็น favorite ที่ปวดใจมากอะเพราะว่าเป็นสิ่งที่แค่เอามาล้างฟองน้ำแล้วราคา 15 เหรียญนะ สบู่ก้อนละ 15 เหรียญมึงจะบ้าหรือเปล่าคะ นะ Tk ก็เลย ไปค้นหาข้อมูลว่าสิ่งใดที่จะใช้ทดแทนกันได้บ้างก็ไปเจอ เว็บอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะ ก็มีการพูดถึงสิ่งนี้นะคะ มีคนมาบอกว่ามันมี dupe หลายสิ่งหลายอย่างนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันไปสะกิดใจตรงเรื่องของว่ามันเป็นกลิ่นที่เหมือนกันมากๆของสบู่ก้อนนี้ก็เลยบอกว่าเฮ้ยฉันต้องลองอ่ะ เพราะว่าส่วนหนึ่งที่ชอบอันนี้เพราะว่ามีเรื่องของกลิ่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ รู้สึกว่ากลิ่นเขาเป็นธรรมชาติเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์ที่แบบ เมื่อเอาฟองน้ำมาใช้บนหน้าต่อแล้วเนี่ยรู้สึกว่าไม่รำคาญนะคะ พอไปเจออันนี้มาใช้แล้วแบบโอ้แม่เจ้าเหมือนโขกออกมาจาก สบู่ก้อนเดียวกันเลย ทั้งในเรื่องของกลิ่นของ texture การทำงานนะคะ อ่ะดูกันไว้ให้ชัดๆ ที่เมืองไทยมีขายนะคะในราคา 260 กว่าบาทนะ เดี๋ยวถ้า Tk หาเจอเดี๋ยว Tk จะลงลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะคะ ส่วนถ้าอยู่ที่อเมริกา สิ่งนี้หาซื้อได้ที่ Target ในราคาไม่เกิน 5 เหรียญนะคะ จัดไปเลยนะ Tk ก็ไปซื้อกล่องอะไรแบบนี้มาใส่ใช้จริงจังมากอะนะคะ แล้วก็ Tk เคยได้ยินเคยถามไปกับคุณโม คุณโมบอกว่าสบู่อะไรก็ได้แกล้างออกเหมือนกันนะคะ Tk ก็เลยนี่นะมีโอกาสได้เดินทางไปแล้วก็ไปได้สบู่ก้อนกลมๆแบบนี้มาจากโรงแรม ฮิลตันมั้งไม่แน่ใจนะคะ ก็เดี๋ยวเมื่อสิ่งนี้มันหมดไปนะ Tk จะเอาไอ้อันเนี้ยมาใส่แทนเอาไว้ในนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันสิว่ามันสามารถใช้แทนกันได้จริงๆหรือเปล่า แต่ว่า ถ้าให้พูดณโมเมนต์นี้นะคะ ถ้าจะต้องซื้อตัวนี้นะ ไปลองตัวนี้ก่อนนะคะ ดูว่ายูจะชอบหรือเปล่านะ เพราะสำหรับ Tk นะ บอกได้เลยว่าเหมือนโขกออกมาจากโรงงานเดียวกันเลยนะคะอ่ะดูให้เต็มๆชัดๆป้ายดาวเจ้อยู่ไหน 5 ดาวเลยตัวนี้ 5 ดาวนะคะ ถัดมามาถึงของทานกันบ้างนะคะ อันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเป็นสิ่งที่มีขายทั่วไปหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของประเทศแคนาดานะ ขอเสียงหน่อยใครอยู่ประเทศแคนาดาบ้างนะคะ เคยได้ทดลองอะไรกันแบบนี้กันบ้างหรือเปล่า เป็นคัสตาร์ดที่มาในรูปแบบของสำเร็จรูปนะคะ ในนี้เนี่ยเขาจะมีทั้งหมดด้วยกัน2ซองนะ ซองแรกเนี่ยมันจะเป็นตัวไซรัปด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวเนี้ยที่เราจะต้องนำไปผสมกับนมนะ สิ่งที่จะต้องใช้นะคะ กับการทำคัสตาร์ดจากกล่องนี้เนี่ยมีแค่นมเองนะ แล้วก็รสชาตินะเขาบอกว่าเหมือนออกมาจากถ้วยที่เขาอยู่ตามที่เขาขายอยู่ตามห้างสรรพสินค้าเลยนะคะ มีความรู้สึกว่า ทำง่ายมากนะ ที่กล่องเนี่ยเขาบอกว่าใช้เวลาแค่ 8 นาทีเองนะคะแล้วก็กล่องหนึ่งทำได้ 4 ถ้วย แต่ว่า Tk ทำได้แค่ 3 ถ้วยนะ แล้วก็เป็นรสชาติที่แบบ ละมุนลิ้นมาก แล้วก็อร่อยนะคะ หวานกำลังดีไม่มากจนเกินไปนะ ถ้าหาซื้อได้นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครแบบว่ามีหัวในการทำธุรกิจอะไรประมาณนี้นะนำเข้าไปขายด่วนนะ ราคาไม่แพงนะคะ ง่ายกว่ากันมากกับการที่จะต้องมานั่งแยกไข่แดงไข่ขาวเอาไปนึ่งมานั่งทำไซรัป เคยทำเองไงเป็นชั่วโมงนะคะ ชอบมากนะอันนี้ นะคะ ถัดมาอันนี้ก็เป็นเคยอยู่ใน favorite ของ Tk หลายรอบแล้วนะคะ ก็กินหมดไปไม่รู้ตั้งกี่กล่องต่อกี่กล่องนะ เคยมีน้องๆมา leave comment ไว้บอกว่าที่เซเว่นมีขายนะคะ อาจจะไม่ใช่ทุกสาขานะ เพราะว่าตอนกลับเมืองไทยเซเว่นแถวบ้าน Tk ไม่มีนะคะ ในราคากล่องละ 40 บาทนะ 40 บาทหรือ 44 บาทอะไรประมาณนี้นะคะ ดูให้แน่ใจว่าเป็น product of Japan นะ เพราะว่าถ้ามาจากที่อื่นไม่อร่อย ไม่อร่อยเท่านะคะ ถัดมาอีก 2 สิ่งเป็นสิ่งที่แบบตายแล้วทำให้นึกถึงวัยเด็กมาก นั่นก็คือบะหมี่ของเมียวโจ้นั่นเอง เคยทานสมัยตอนเด็กๆ แล้วก็อยู่ๆเขาก็หายไปนะ Tk ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ที่ไหนมีขายบ้างนะคะ แต่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของประเทศญี่ปุ่นยุ่นปีนะคะ รุ่นที่อันนี้ซองสีเขียวเขาบอกว่าเป็น Oriental Flavor นะคะ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้ นะกับอีกซองแดงที่ส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าชอบมากกว่าเนี่ย อันนี้เป็นเขาบอกว่าเป็น soy sauce flavor นะดูอ่านดูสิเนี่ยยี่ห้อชื่อว่ายี่ห้อเมียวโจ้นะคะ ชอบมากอันนี้เป็นกลิ่นเป็นรสชาติของบะหมี่ที่แบบ มีรสชาติอ่อนๆนะคะ ไม่เผ็ดไม่ร้อนไม่เหมือนมาม่าต้มยำอะไรเงี้ย Tk ว่ามันก็เหมาะดีนะกับการที่แบบว่าหิวตอนกลางคืนแล้วต้องหาบะหมี่อะไรทานนะคะ เนื่องจากว่าเขามีรสชาติที่มันไม่เผ็ดไม่ต้มยำเนี่ยรู้สึกว่ามันกินแล้วมันสบายท้องมากกว่าในช่วงของตอนกลางคืนนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบ ชอบมากแล้วก็จะเป็นสิ่งที่ Tk ซื้อตุนเก็บติดตู้ในบ้านเอาไว้นะคะ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะคะ วันนี้มีเกมมาให้เล่นเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อชิงของรางวัล 3 สิ่งด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ Elf Bronzer Palette นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็ Elf Ambient Palette นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่จะได้ไปก็จะเป็นแปรงแต่งหน้านะคะ อันนี้เป็น Elf Flawless Face Brush นะคะ ก็เป็น 3 ชิ้นนี้มี 1 รางวัลนะคะ ได้ไปคนเดียวเลย 3 ชิ้นด้วยกันนะ เดี๋ยวเอาให้ดู palette นิดนึงดีกว่า นะ ด้านนี้เป็น bronzer นะคะ แล้วก็ด้านนี้เป็น ambient palette ดูในนี้มันจะดูสีไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่าไฟมันจ้าพอสมควรอ่ะ ก็เป็นอะไรประมาณนี้นะคะ กติกาการเล่นเกมง่ายมาก Tk อยากให้เพื่อนๆสมาชิกเนี่ยมาทดลองรีวิวสินค้ากันดีกว่านะคะ การรีวิวสินค้าของ Tk เนี่ยสิ่งที่ Tk ทำเสมอนะแล้วก็คิดว่าเป็นอะไรที่ หลายๆคนชอบนะคะ ก็คือสิ่งหนึ่งที่ Tk จะบอกเสมอก็คือผลิตภัณฑ์นั้นคืออะไร มันใช้ยังไงปริมาณเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ ขายที่ไหน ข้อแนะนำคืออะไร ข้อดีมีอะไร ข้อเสียมีอะไรนะคะ คร่าวๆก็เป็นอะไรประมาณนี้ แล้วก็ Tk อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองมารีวิวกัน ลองหยิบผลิตภัณฑ์ชิ้นใดชิ้นหนึ่งมานะคะ แล้วก็มารีวิวไว้ที่ comment box ด้านล่างนะคะ Tk รับรองว่า Tk จะอ่านหมดทุกๆคอมเมนต์แน่นอนนะ ร่วมสนุกกันแล้วก็ชิงของรางวัลเล็กๆน้อยๆถึงแม้ว่าอยู่เป็นคนหนึ่งที่อาจจะไม่ได้สนใจกับเรื่องของรางวัล แต่ว่าก็ยังอยากจะทราบความคิดเห็นอยู่ดีนะคะว่ามีอะไรบ้างที่อยู่อยากจะมารีวิวให้ Tk ได้อ่านแล้วก็ได้แชร์กับเพื่อนๆสมาชิกคนอื่นๆด้วยนะคะ การประกาศรางวัล Tk จะประกาศ 2 ที่นะคะ คงจะไม่ได้มานั่งทำวิดีโอแยกต่างหาก ที่แรกก็คือ Facebook Tk Sasitorn นะคะ แล้วก็ที่ที่ 2 จะเป็น Instagram Cucumbeta นะคะ ก็รายละเอียดเดี๋ยวจะลงไว้ให้ที่ description box ด้านล่าง แล้วก็การประกาศรางวัลเดี๋ยววันนี้วันที่เท่าไหร่ละ วันนี้วันที่ 19 ก็ 2 อาทิตย์หลัง 2 อาทิตย์จากนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะโชคดีกันนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ Tk ฝากเอาไว้เท่านี้ และยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ